สวัสดีค่ะ วันนี้มาขายผักค่ะ ผักจ้า ผักจ้า กำละสองบาทจ้า กำขนาดนี้สองบาทจ้า นี่นะคะ แช่น้ำไว้ก่อน ไปเก็บผัก เมื่อเช้านี้นะคะ เก็บแต่เช้าแล้วก็แช่น้ำไว้เลยนะคะ บ่ายๆจะเอาไปขายนะคะ ผักบุ้งเก็บเมื่อวานนี้นะคะ ก็หมดรุ่นแล้วนะคะ ก็มีอวบบ้างผอมบ้างนะคะ นี่นะคะ กำละสองยูโรห้าสิบเซนต์นะคะ นี่ บุ้ง ก็มีกะเพรานะคะกะเพราสองบาทสองยูโรนะคะ กำเหมือนบ้านเรานะคะ นี่นะคะ ผักบุ้งได้สี่กำ อันนี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้นับนะคะเนี่ย กะเพรากับใบแมงลักนะคะ เอาไว้แกงเห็ดเนาะ แกงเปิดเนาะ แกงหน่อไม้ กะเพราก็กะเพราหมูกะเพราไก่นะคะ ปลูกที่ฟินแลนด์นะคะเนี่ย ปลูกเองปลอดสารนะคะ เอาไปขายพี่คนไทยเขาสั่งนะคะ ก็ได้เงินหยอดกระปุกไป นี่กำลังสองยูโรห้าสิบนะคะ เนี่ยก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำคลิป เอ่อ เอ่อ ยังไม่ได้ทำคลิป เอ่อ นับเงินนะคะ แต่ว่าเรานับแล้วนะคะ ก็ได้ สามพันหกร้อยสี่สิบ สี่สิบยูโรนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็เห็ด เห็ดกับ เอ่อบลูเบอรี่นะคะ แต่ก็จะรอลูกแดงอีกนะคะ ก็รอลูกแดงก็จะเอาไปเข้าธนาคารรวมกันเลยนะคะ นี่นะคะ รอลูกแดงก่อนจะเอาไปเข้าธนาคารรวมกันเลย ลูกแดงก็มีคนสั่งประมาณสิบแปดถังนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่สุกเลยค่ะ อากาศเย็นก็จะไม่สุกนะคะ สิบสององศาอากาศหนาวมาใหม่ เออมา มาเร็วมากเลยค่ะ วันนี้ก็ขายผักไปก่อน ผักก็โตช้ามากนะคะ ปีหน้าก็จะทำเต็นท์ใหม่นะคะ ปลูกผัก เพราะถามพี่คนไทยว่าจะเอาผักก็ต้องจองนะคะ ก็ดีใจมากพี่คนไทยก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวโควิด เออ <laughs> ขอโทษนะ โควิด <laughs> โควิดนะคะ เริ่มจะไม่ค่อยแบบแรงแล้วเนาะติดแล้วตายเหมือนตอนนั้นนะคะ ก็ จะทยอยถามลูกค้านะคะ ว่าเห็นพี่คนไทยเดินตาม ชอบอะไรเงี้ยก็จะถามเขานะคะ ว่า ซื้อผักไหมอะไรเงี้ยนะ บางทีก็ให้ เอ่อคนมีคนไทยคนหนึ่งก็ ถามว่า เออเอาผัก เรากลัวเราไปเป็นเพื่อนเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ แต่ละคนเนาะเรา ไม่ได้ไปยึด ถ้าคนไหนที่อยากเป็นเพื่อนดิฉันก็ยินดีค่ะ แต่บางคนเขาเหมือนก็ไม่อยากจะคบไม่อะไรก็เนาะก็แล้วแต่ ดิฉันคบได้ทุกคนนะคะ คนแก่คน เด็กอะไรคบได้ทุกอย่างนะคะ อืม ไม่เลือกนะคะทำความดีเราทำความดีเราไม่เลือก พิการอะไรคบได้หมด <laughs> นี่นะคะ แต่บางคนเขาก็เนาะ แล้วแต่ นี่ก็ ดิฉันก็ คือผู้หญิงคนนั้นก็เป็นอะไร เพื่อนของเพื่อน สามีเนาะ เพื่อนของเพื่อนสามี เขาแนะนำให้เบอร์โทรศัพท์แต่ไม่โทรมานะคะ เขาไม่อยากเป็นเพื่อน หรือไม่อยากซื้อผักเราก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะ ก็ไม่เป็นไรขนาดดิฉันไปขายถั่วงอกก็มีคนไทยไล่ออกจากร้านก็มีนะคะ ถั่วงอกช่วยเหลือเด็กโรงพยาบาลนะคะ ก็อีกร้านหนึ่งก็บอกว่าไปร้านอีกหนึ่งนะ เพื่อเขาจะเอาไว้ทำผัดไทยขายให้ลูกค้า เราก็ถือครุถังหิ้วไป บอกพี่คนนั้นน่ะแนะนำมาร้านนี้ค่ะ ไม่ดูหรอกไม่เอาหรอกไปไปลูกค้าเขา เอ่อเกรงใจลูกค้าเขาทานอาหารอยู่ บางทีก็เสียใจมากนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ เอ่อเงินมากมายเนาะเราก็ขายหยอดกระปุกช่วยเหลือเด็กเด็กที่โรคที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ หน้าตาสวยแต่ว่าจิตใจเนาะ คนเรานี่แหละค่ะ มีดีกับมีชั่วในโลกนี้ก็เลือกเอานะคะ เราจะบังคับคนไม่ดีให้ทำดีก็ยากเนาะ บังคับมากเดี๋ยวเขาก็ทำร้ายเรานะคะ ทางที่ดีเราเลือกคนที่ดีๆนะคะ ทำความดี สวรรค์เขาเห็นนะคะ อืมเราอย่าไปยุ่งกับคนที่ไม่ดีนะคะ คนไม่ดีเราก็ออกเดินออกเลยนะคะ งั้นก็เขาถ้าในโลกนี้ถ้ามีดีหมดก็เป็นสวรรค์ไปแล้วนะคะ แต่ว่า ก็มีดีกับชั่วนะคะ มีความโลภ มีคนโลภมี รักโลภโกรธหลงนะคะ เข้าใจหรือเปล่าล่ะ <laughs> เข้าใจหรือเปล่าล่ะ <laughs> เข้าใจไหม <laughs> รัก เออ แล้วก็โลภ โกรธหลง เออ นี่แหละ ธรรมชาติของมนุษย์ ก็ปล่อยวางนะคะ ดิฉันปล่อยวาง คบได้ทุกอย่าง แต่อย่ามาหลอกนะคะ ต้องเห็นใจผู้อื่นด้วยนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเต็มใจนะคะ อย่าให้ทำให้เขาทุกข์ ดิฉันน่ะ คบคนเยอะแล้วดิฉันก็ ช่วยเหลือคนช่วยเหลือเพื่อนฝูง แต่พูดจาใส่ร้ายเสียดสีดิฉันก็ไม่เอานะคะ เพราะดิฉันจิตใจดิฉันไม่ใช่หินนะคะดิใจจิตใจดิฉันก็ เอ่อชอบคนทำบุญทำทานแต่ให้เกียรติเขานะคะ อย่าไปพูดใส่ร้ายเสียดสีเขาพูดดูถูกเขาดิฉันไม่เคยดูถูกใครนะคะเนี่ย ทำมาหากิน ไม่เคยดูถูก เห็นไปพัทยาเห็นผู้ชายเร่ร่อนไม่ใส่เสื้อผ้าดิฉันวิ่งเอาเงินไปให้เลยนะคะ ไปยัดในมือให้เลยเขายิ้มให้เขาพูดไม่เป็นแต่เขายิ้มคือจิตใจเขาออกมานะ ผู้ชายเร่ร่อนนะบางคนนะ แล้วผู้หญิงที่ว่าคนแก่ที่เอาไปทิ้งที่ทะเลนะคะ คนนั้นนะ จำไม่ได้แฟนนะ รักแฟนแฟนนะเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะคะ เห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งขอโทษนะคะเล่าเล่ายาวหน่อย เห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งที่ว่าอยู่ทางนาเกลือนะคะ แก่ขึ้นรถไปขอทานอยู่ตลาดวัดชัยนะคะ แล้วแฟน เอ่อคนบนรถเนาะใครเคยตลาดเนาะไอ้ตลาดที่ว่ารถสองแถวเนาะ เหม็นมากเลยผู้เออผู้หญิงคนนั้นนะเขาแก่แล้วเขาบอกว่า หนูเอ้ย เออแม่มีลูกสี่คน แม่เป็นโรคประจำตัวสี่โรคเออสี่โรค ลูกชายแม่เอาแม่มาทิ้งอยู่พัทยานี่ แม่คนชลบุรีเขาพูดอย่างนี้นะ ให้แม่มาขอทานกิน เขาไม่อยาก ดูแลแกนะคะ แล้ว แกพูดในรถเนาะบอกแม่เหม็นหน่อยนะแม่อาบน้ำทะเล ว่าเงี้ยแกแม่ไม่มีเสื้อผ้าแม่ไปขอทานอยู่วัดชัยเราก็นึกโอ้ย น่าสงสารแกเนาะแกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นรถแล้วก็เหม็นเหม็นเนาะอยู่ข้างๆแฟนดิฉันนะแต่คนอื่นนะพวกกระเทยพวก พวกกระเทยพวกอะไรผู้หญิงเขาก็ทำหน้าเบใส่เนาะเหม็นเนาะเหม็นน้ำทะเลเนาะมันเป็นสาบน้ำทะเลนะคะ แล้วทีนี้ฝรั่งคนหนึ่งก็ผู้หญิงคนหนึ่งก็ ฝรั่งคนหนึ่งก็ นั่งนั่งอีกข้างหนึ่งนะคะ แฟนดิฉันก็นั่งกับ แม่เฒ่าคนนี้นะคะก็ ฉันก็นั่งข้างกับแฟนฉันเขาดิฉันก็รู้ว่าเหม็นนะคะดิฉันก็ ถ้าดิฉันนึก นึกสภาพถ้าตอนแรกๆที่คบกันนะคะถ้าแฟนดิฉันไม่ช่วยดิฉันก็จะช่วยแม่แม่เฒ่าคนนี้นะคะ ลงลงรถนะคะ แกขึ้นมาแฟนก็ดึงขึ้นมาแหละตอนขึ้นน่ะลงรถแฟนก็จะช่วยนะคะช่วยอีก ถ้าแฟนไม่ช่วยดิฉันก็จะช่วยคิดในใจนะ แต่ฝรั่งฝรั่งที่นั่งมาก่อนนั้นแหละแกไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละนะคะ แต่ที่นี่ที่นี่ นั่งไปแกก็คุยเรื่องอของแกไปนะบอกตั้งแต่นาเกลือจนถึงวัดชัยเนาะพวกเราไปวัดชัยนาเกลือเพราะว่า พวกเราก็จะไปซื้อของที่วัดชัยด้วยอะไรเงี้ยอาหารนะคะ แล้วไปนั่งนั่งไปแกคุยเรื่องลูกแกแต่มีแต่ทำงานดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกแกอายลูกแกไม่เอาแม่บอกว่าไม่มีใครเลี้ยงแกสักคนแล้วเอาแกมาทิ้งนะคะ เออแล้วมีผ้าถุงมีอะไรเงี้ยเสื้อผ้าแล้วก็มาทิ้งแกไว้เลยแกไปขอทานแล้วแกบอกว่านี่ยื่นเงินให้แฟน เออแกจะแกจะลงก่อนนะคะยื่นเงินให้แฟนบอกไปจ่ายค่ารถให้แม่ด้วยอะไรเงี้ย แล้วแฟนก็จับ จับไอ้เงิน เงินแล้วก็จับแกลงรถให้นะคะแล้วฝรั่งอีกถัดไปคนหนึ่งนะที่นงนั่งอีกถัดไปคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ย you very good man <laughs> แล้วทีนี้ฉันโอ้ยแฟนฉันนี่จิตใจดีข้างในมากเลยอะ แกแก่แล้วแต่จิตใจดีมากแกไม่รังเกียจแม่ฉันก็เป็นอย่างนี้แหละบอกงี้นะแม่ฉันไม่สวยนะแม่ฉันก็เป็นโรคไอซัมเมอร์ไออัลไซเมอร์นะ เขาจะ เอ่อเยี่ยวไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยฉันก็แม่ฉันเป็นอย่างนี้แหละพี่สาวฉันดูฉัน นึกในใจโอ้ยภูมิใจมากแฟนเป็นคนดีมากเลย บอกตอนแรกเรา ไม่น่าเอาเงินของแม่เฒ่าเลยนะน่าจะช่วยเขานะเราน่าจะเอาตังค์ให้เขานะแม่เฒ่าพูดถึงคงไม่พูดโกหกเราหรอกว่าเงี้ย แกเนาะ แกแกแกบอกไม่รู้จะตายวันไหน เนาะแกก็พูดเนี่ยเราก็ทำไมเราถึง นึก สภาพไม่ออกเนาะมันมัน ถ้าเราช่วยแกนะ เอาให้เงินแกสักก้อนหนึ่งอะ นิดนิดหน่อยหน่อยๆอะแกเอาไปใส่ซื้อเสื้อผ้าใส่ดีๆอะ เนาะโอ้ย นั่นแหละ ความดีมันอยู่ที่จิตใจอย่าไปรังเกียจคนอื่นนะคะ แม้แต่เราอยู่โรงพยาบาลก็โอ้ เราเจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่าไป อันนั้นนะคะ อย่าไป อย่าไปรังเกียจคนอื่น ดูแลเขา นั่นแหละค่ะบุญ ก็ขอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ